มาม่าผมยาวไม่เท่ากันนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องจับตัดผมให้มันเท่ากันหน่อย โอเค เริ่มเลย อุปกรณ์นี่ แบตเตอเลี่ยน โฟกัส ปั๊บ ต่อมาลงแป้งในจุดที่น่าจะคัน บริเวณกกหูสองข้าง ปั๊บ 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 โอเค คราวนี้ไม่มีผมติดรอบๆขอบขอบหูแน่นอน โอเค เตรียมขึ้นเขียง เตรียมขึ้นเขียง โอเค เรียบร้อย ต่อมา mommy จะเริ่มซอยด้วย นี่ เบอร์อะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเบอร์ หนึ่งไม่ก็เบอร์ศูนย์ เปิดป้าบเขาให้ เตรียมตัว <laughs> ดูทำหน้า <laughs> โอเค ปึ๊บ นี่ นี่ เอาค่อยๆ ตัดไถทีละนิด ทีละนิดนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวเราใส่เครื่องป้องกันเอาไว้แล้ว นี่ โอเค อ่า เดี๋ยวเราเริ่มตัดทีละนิดนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันดีกว่า ไถ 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 นี่ นี่ เรียบร้อย เอาซูมมาใกล้ๆนิดนึง นี่ดู ไถให้เป็นแนวนี่ ตามก้นหอย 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 นี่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  อ๋อ จะให้ตัดข้างหน้าเหรอลูก ได้ ตัดข้างหน้านะ นี่ข้างๆยังไม่เสร็จเลยนี่ ข้างนี้ นี่ อืม ล้อมๆแหลมๆเอาออกให้หมด นี่ มาม่าจะหล่อ มาม่าจะหล่อนี่ ข้างหลังก็ต้องตัดนะ นี่ ฟืบฟาบ ฟืบฟาบนี่ ตอนนี้ก็จะไม่หลอมๆแหลมๆแล้ว เราก็จะเท่ากันทั้งหัวนะฮะ ฟืบ เมื่อกี้เราได้ลงแป้งข้างหน้ากันหรือเปล่าเนี่ย
ยัง
โอ้โห ไฟออกหล่อเฟี้ยว หล่อเฟี้ยว แน่ ใครเห็นก็ต้องตกใจในความหล่อของมาม่า มาม่านี่เป็นหุ่นที่ดีมากๆเลย เพราะว่ามาม่าอยู่นิ่งมาก ไม่เหมือนแพนเตอร์เลยเนาะ นี่เราจะตัดกันให้ หล่อเลยลูก เหมือนคีนูรีฟไงครับ โอ้โห นี่ ใกล้เสร็จแล้ว เร็วมากเลย ไม่ต้องไปถึงร้าน ค่าตัดก็ไม่ต้องจ่าย ซื้อแบตเตอเลี่ยนมาทีเดียวอยู่เลย นี่ เวลาจับก็ต้องกดใบหูลงนิดนึงนะคะ ระวัง จะเข้าไปโดน หูน้อง นี่ตรงนี้ ตรงนี้ต้องตัดตาม ตามก้นหอยฮะ เพราะว่า ไม่งั้นมัน มันต้องตามทิศทางฮะ ตามทิศทางผม นี่ วนตามก้นหอยเลยฮะ ตรงไหนก็ตรงนั้น นี่ ปึ๊บ นี่ อุ้ยตรงนี้ยังเก็บไม่หมดเลยข้างหูตรงนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วง เราจัดการได้ ฟืบ ฟืบ นี่แน่ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ข้างนี้นิดนึงโอ้โห โอ้โห นี่เปิดร้านได้เลยนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห นี่ไม่ต้องมีเก้าอี้ตัดผมด้วยครับผม ตัดได้ ง่ายมาก เด็กเล็กยิ่งง่ายนี่ นี่ ไหนดูสิ ฟืบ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 เป็นยังไงบ้าง ขอแป้งมาโรยเก็บงานกันนิดนึง มาม่าบอกนี่คืออะไร เป็นแป้งอะไรมาโรยใส่ผมหนู โย โย ไหนเป็นยังไงบ้างหล่อยังครับ ผมหล่อยังครับไหนดูสิฮะ เดี๋ยวมามีเก็บ ข้างหน้าตรงนี้นะตรงนี้นิดนึงนะมันไม่เท่ากันนะ นะ ปึ๊บ ครั้งที่แล้วเราพลาดกันตรงจุดนี้เพราะเราเห็นว่ามันใกล้กระหม่อมมากเราก็เลยมีหลอมๆแหลมๆโผล่ออกมาประมาณสี่ห้าเส้นแต่ว่า นี่วันนี้เราไม่พลาดแล้วเพราะเรารู้ครั้งที่แล้วเราพลาดไป แล้วเมย์ขอดูซิความกบอ๋อตรงนี้ยังมีอีกนิดนึงตรงนี้มีอีกนิดนึง คราวนี้ไม่พลาดหรอก จะไม่มีพลาดสักเส้นจะต้องกลมปั๊บไหนขอส่องดูซิ นี่ตรงนี้นิดหน่อย เอาเอาข้างหลังข้างหลังยังมีอีกนี่ต้องต้องดูให้ครบทุกมุมนะฮะเพราะว่าบางทีมองด้านเดียวมันจะไม่เห็นว่าตรงส่วนไหนที่ยังไม่ออกมา มาตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ไหนดูซิมอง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 ร้อยแปดสิบองศา มอง โอเคน่าจะได้แล้ว หล่อยังฮะ ดูซิในแบบของเรานิ่งมากเลยอ่ะ นี่ทรงนี้ตัดยากมากเลย ไม่มีประสบการณ์ตัดไม่ได้เลยนะเนี่ย ไถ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  โอเคโอเคในแบบของเราเริ่มเริ่มบอกบอกว่ามันนานเกินไปแล้วจ่ายตังค์แค่สามสิบบาททำไมตัดให้นานจังเลยจะเรียบร้อยอะไรขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะเอาเปรียบช่างนะคะเพราะฉะนั้นผมขอแค่นี้พอได้เรียบร้อย ตัดเสร็จแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปล้างผมกันอ่าตุ๊กกดปุ่มล้างผม